จอนะครับ วิธีเอาเกมเศรษฐีนะครับ เกมเศรษฐีไปใส่ใน Spatial เรามาเกมเศรษฐีเราใน Facebook ใช่ไหมคลิกเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ ตรงกลางครับมีคำว่าแชร์อยู่
คลิกตรงไหนคะ
แชร์คลิกตรงกลางคำว่าแชร์ S H A R E และคลิกตรง ยู อาร์ แอล link
เข้าไหนเนี่ย
มันจะมีลิงก์ ยู อาร์ แอล อยู่เห็นไหมลิงก์จริงอยู่นี่ Copy มา
สายอ่ะ
Copy นะ
พิมพ์แต่ไปแล้ว
ไหนตามทันไหม
ไม่ทันค่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ทันนะกลับมาที่ ปิดปิดตัวนี้ไปก่อนที่กลับมาที่ Facebook Facebook ส่งงานนะครับ
เสร็จแล้ว
คลิกไปที่เราส่งงานคราวก่อนปุ๊บ
ไม่หรอก
นะครับ
รอนะครับ
รอแล้ว โอเค คลิกไปตรงแชร์ครับตรงกลางแล้วเลือก ยู อาร์ แอล link นะ แล้ว copy ยู อาร์ แอล มา ปึ๊บ จากนั้นเรากลับไปที่ Spatial ครับ อ๋อดีเธอมาแล้วเหรอ
เอา
เดี๋ยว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 ปิดปิดกาวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล่าวกัน
จะได้ตามขั้นตอน
ความมันเปลี่ยนรูปยังไงคะ
คลิกเครื่องหมายบวก เดี๋ยวจะเย็นทีละเรื่องทีละเรื่อง
บวก
นะครับ มุมด้านล่างทางซ้ายมีคำว่า create portal ตรงนี้จะใช้เพิ่มห้องเพื่อน เพิ่มเพิ่มลิงก์ เกมเศรษฐี ลิงก์ข้อสอบ ลิงก์ต่างๆ ลิงก์ YouTube อะไรต่างๆอ่ะใส่ได้หมด ลิงก์เว็บไซต์ที่เธอจะมาใส่ประกอบกับเรียนใช่ไหมแล้วเลือกแบบ create from link ข้างล่างวางลิงก์ ของเกมเศรษฐีเลย ข้างบนเขียนว่าพิมพ์ว่าเกมเศรษฐี ก็คือ Create Portal เนี่ยใส่ได้ลิงก์ห้องเพื่อน ลิงก์เกมเศรษฐี ลิงก์ข้อสอบ ลิงก์ YouTube โอเค คลิก Create เลยครับ ได้แล้วหนึ่งอัน อันนี้ก็เราก็ไปใส่เพิ่ม โอเค จัดที่วางแล้วก็ล็อกเรียบร้อยเดี๋ยวนะ